อยากกินตั้งแต่เข้าไปแล้วค่ะ
ต่อไปเราจะไปไหนนะครับ
มีสวนองุ่น
ทุ่งไปทุ่งทานตะวันก่อน
ทุ่ง
ที่ไร่มณีศร
ถ้ามีสอน
เขาโทรเช็คเมื่อกี้เขาบอกว่ากำลังบัน
ลิฟบอกว่าไปเซเว่นก่อน
ไปเซเว่นก่อนได้เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนหิวใช่ไหมลูก โอเคเราไปทุ่งทานตะวันกันโอเคนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางโอ้ย วัดผ่านวัดคลองเสือ กำลังมุ่งหน้าไป
ปีไอ
ไร่มณีศรทานตะวันกำลังบานเลยตอนนี้
จิ
อื
โทรมาเช็คแล้วนั่นไงเห็นแวบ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 
ม
เสียค่าเข้าเขาเท่าไหร่ไม่รู้50 บาทมั้งจำไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ต้องใส่แว่นครับแดดไม่ร้อน
เป็นไง แดดแรงมาก
อุ้ยทานตะวัน
ใช่เยอะแยะเลยเห็นไหมล่ะ
แบบนี้ไม่มีผึ้งเลยเหรอ สงสัยดูดไปหมดแล้ว
ไร่เขากว้างมากเนี่ยทั้งหมดเลยเขาปลูกหมดเลยเนี่ย
โหกว่าจะได้เมล็ดทานตะวันมาโอ้โหเป็นล้านนะหมา
อ้าว
เยอะขนาดนี้
แล้วเราไปทางไหน
เขามีทางเข้าเลย
ทางเข้าป่าเลี้ยวซ้ายเลี่ยงอะครับ
อ้าวเหรอ
น่าจะข้างใน
อ้าว
เขาปลูกแบบว่าสลับกันไงลูกไม่งั้นก็เหี่ยวมันใช้เวลาเท่าไหร่
ปีนึง
เขาก็สลับกันไงลูกไม่งั้นเดี๋ยวนักท่องเที่ยวคนอื่นมาแล้วไม่มีดอกทานตะวันให้ถ่ายรูป
ไม่จริงเลยไม่อยากเขียนคือไปอยากเขียนไปเลย ตอนนั้นน่าจะไปเหมือนเราเลยนะหมา
ใช่
ป้าแตะเบรกว่าน่ะ
แต่สิครับ
ตอนนี้นะเขาก็แตะ เดี๋ยวเด้อ มันแตะ
ถึงแล้วนะจ๊ะ เคยมาหลายรอบแล้ว ไร่เขากว้างแต่นี่คือยังไม่แบบว่า100%นะเนี่ย
ใช่
จริงๆแล้วช่วง
อู้ป๋า
หนาวๆช่วงธันวามกราจะโอ้โหแทบจะทุกซอกทุกมุมเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นบ้านเดี่ยว40 ล้าน
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
โหมีไอ้นี่สแกนด้วยนะ คนละเท่าไหร่สาม
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
ผู้ใหญ่สองคนเหมือนกันหมด
ครับผม เด็กไม่เสียเนาะ ขอบคุณครับ นี่ไปไหน ไปเข้าไร่
ไล่
ไร่ทานตะวันมณีศรไป เดินนำเลยลูก
ดูก่อนได้จ้าชากาแฟมีนะคะดูก่อนได้นะจ๊ะ
เดินนำไปเลยลูก
สวยเนาะ
อืม
ถ่ายรูปสวยเนาะ
ของกินก็เต็มเลย เดินเดินไปสิเขามีจุดที่ให้ถ่าย เดินไปเรื่อยๆรีบเดินไปลูก
อันนี้แล้วแต่นะ หรือจะอีกวันหนึงก็ได้ อ๋อ อีกวันหนึ่ง
ขากลับซื้อ
อืม
น้าอยากกิน
เห็นไหมแดดมีแล้วเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันล่มเพราะก้อนเมฆก้อนนั้น พอหมดก้อนเมฆแล้วก็มาไปยืนไหม ก็เมล็ดทานตะวันไงลูก อร่อยป่ะ
ฮะ
อร่อยไหมเออเมล็ดทานตะวันเดินไปสิลูกเดินไป เดินไป ไปเดินไป เดินไปก่อนสิ
ต้นไม้ต้นเล็ก
อันนั้นรีบๆไม่ถ่ายรีบก็อย่าออกไปสิ
ก็นั่งถ่ายอยู่
ป๋าให้ป๋าลงก่อนรีบป๋าจะได้รับลูก
ลงเลยลง เลยเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่
เออค่อยๆหย่อนลงไปอะลูก
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้เปล่าย่า เดี๋ยวหนอนอ่ะ แถวนี้มันไม่มีหนอนใช่ไหม
ตะแคงตะแคงลูกจะได้ไม่โดนเสื้อ
เล่นสไลเดอร์
ไป เสร็จภารกิจ ถ่ายรูป
ดูภาพก่อนได้นะคะ140 บาทพร้อมกรอบรูป
โอ้
ก่อนได้นะคะได้นะคะ
<laughs> ว้าว มาไม่เอาลูก
อย่าไปสร้าง
มากันเปล่า
ใหม่ทั้งนั้นเลยครับ
เนี่ยไปนู่นนะ
อันนี้หวานที่ชิมตอนแรกแล้วก็นี่เค็ม อันนี้ธรรมชาติ เค็มยังไม่ได้ชิมนะครับ ชิมเค็มไฟแรงนะ แล้วก็มีธรรมชาติ ถ้าเป็นห่อข้างล่างนี้353ห่อ100 1ขีด ถ้าเป็นข้างบนครึ่งกิโล150 2ถุงคิด250 บาทลดให้50 บาทเลยครับ
ขอแบบ
อันนี้ธรรมดาค่ะ ธรรมดาก็จะมันๆ เอาใส่ขนมใส่อาหารเช้าใส่อะไรได้โรยได้เหมือนงาดำนะคะ
ขากลับมาชิมเม็ดทานตะวันได้นะครับ ครับขอบคุณล่วงหน้า
สามถุง 3 ถุง 100เหรอ
ครับ3ห่อ100ครับ ซื้อ200คิด7ห่อให้7ห่อ
รวมได้นะคะ รวมได้
รวมได้หมดเลยหน้าร้านขนมขนม
เอาหวานไหม
อืมโอเค
ไหน
อ๋อเอาเค็ม
เอาชื่อ นี่ซันเปากี่ป่ายซี่เปาเหลี
เอาเค็มเจ็ดอ่ะ
อืม
ยงป่าย
จะเอาเค็มเจ็ดให้กับ
นี่
เผ็ด
นี่ฮันนี่
เออ
อะไรหลายหาซื้อ เอาอีหมี่ไปเนี่ย
เอาเค็มหมดเลยเหรอเค็มกับธรรมชาติไหม
อีหมี่
เค็มกับหวานรวมกันเหรอ
อีหมี่ต้มยำบาลีบาลี
หวานไม่อร่อยอ่ะ
เหรอ
อีหมี่
ขอชิมหวานอีกทีได้ไหม
อีหมี่เขาชื่อ อี
ขอชิมยัง
มันก็เอามา อันนี้เดินไปสั่งน้ำปั่นลูกไปจะได้ไม่ร้อนลูก
น้ำมะพร้าวปั่นไปสั่งเลย
มาเดินไปลูกไปจะได้ไม่ร้อน
มะพร้าวปั่นใส่นม
ขอบคุณค่ะ
ไปดูก่อน เอาอะไร
ไปสั่งเลย
สองแก้ว เค็มสาม
เอา
แล้วมีอีกช้อยหนึ่งก็ลูกให้11ห่อ300
หวาน
หวาน
หวานสี่อะ
สี่
หวาน อืม
หวานสี่อ่า
เค็มเจ็ด
หวาน ห้าก็ได้
อ่า
เนาะ
หวานห้า ค่ะหวานห้าเค็มหกเนาะ
น่ารักเลยนะสั่งของเก่ง อยากกินตั้งแต่เข้าไปแล้วค่ะ 120นะคะเอาให้ป๋าหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ
ถือก่อนหาวิดีโออยู่
เอามาเอามา
ไปหน้าเดิน
ก่อนให้ลูกแกะ
เที่ยวเสร็จแล้วนะครับ
มาไล่
แล้ว
ทานตะวันได้อะไร
ได้น้ำมะพร้าวได้ ถั่วครับ
ถั่วที่ไหนล่ะ
เมล็ดทานตะวัน
มัน <laughs> มันเรียกถั่ว
และที่ต่อไปเราจะไปสวนองุ่นกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
น้องคะพี่อยากจะรู้จริงเชียวเธอมาคนเดียวใช่ไหมล่ะ ตรงนั้นยังว่างอยากยืนข้างๆต้องทำยังไงดีนะ มองตาแวบเดียวก็สุดจะเสียวไม่อยากเลี้ยวไปมอง